สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะสอน เอ่อ เรื่องค่าประมาณนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงที่เราเคยเรียนกันในชั้นเรียน มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ได้หยุดเรียนไปนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนนะคะ พร้อมกับ มาสอนเกี่ยวกับความรู้ใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องค่าประมาณนะคะ ค่าประมาณจะมีอยู่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ก็จะมีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย แล้วก็ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ ก็จะมีสามอย่างแบบนี้นะคะ โดยนะคะคุณครูก็จะเริ่มจากค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณครูได้แจกใบงานใบความรู้ไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเนาะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่อยู่บ้านแล้วได้ชมคลิปสอนนี้นะคะ นักเรียนสามารถหยิบใบงานนะคะ ใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะ หยิบขึ้นมา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ กับคลิปสอนนี้ได้เลยนะคะอ่ะ เราไปดูค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบกันก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ เขาบอกว่า จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบนะคะ ของ แปดสิบเอ็ด นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนนะคะ ต้องรู้ก่อนว่า แปดสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ ใกล้ ออยู่ระหว่างนะคะ แปดสิบเอ็ด เนี่ยอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบอะไรกับอะไร อ่ะ แปดสิบเอ็ด ก็ต้องอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบก็คืออยู่ระหว่าง แปดสิบ กับ เก้าสิบ เนาะ แปดสิบ กับ เก้าสิบ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ เราก็จะได้ว่า แปดสิบเอ็ด นะคะ อยู่ ระหว่างจำนวนเต็มสิบก็คือ แปดสิบ กับ เก้าสิบ นะคะ อ่ะ ส่วนตรงนี้ต้องเป็น แปดสิบห้า นะคะ อันนี้ต้องเป็น แปดสิบห้า เพราะว่าอันนี้อยู่ครึ่ง อยู่กึ่งกลางนะคะ แต่ตอนนี้ แปดสิบเอ็ด ของเราอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้นะคะ แปดสิบเอ็ด ของเราอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ เราก็จะต้องหาว่า แปดสิบเอ็ด เนี่ย ใกล้ จำนวนเต็มสิบอะไรมากกว่ากัน นะคะ นักเรียนก็สังเกตดูระยะทางนะคะ จาก แปดสิบเอ็ด ของเราที่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้ แปดสิบ หรืออยู่ใกล้ เก้าสิบ มากกว่ากัน แน่นอนค่ะ แปดสิบเอ็ด จะต้องอยู่ใกล้ แปดสิบ นะคะ ใกล้ แปดสิบ มากกว่า เก้าสิบ แน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ แปดสิบเอ็ด ก็คือ แปดสิบ นั่นเองนะคะ เราก็จะได้ว่า แปดสิบเอ็ด มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ ก็จะได้ว่าจำนวนนั้นก็คือ แปดสิบ นะคะ เป็นค่าประมาณใกล้เคียงเนาะ อ่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ ก็จะยังอยู่ที่ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบอีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าจงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ เจ็ดสิบห้า นะคะ จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ เจ็ดสิบห้า ก่อนอื่นนักเรียนก็จะต้องรู้ก่อนนะคะว่า เจ็ดสิบห้า อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบอะไรกับอะไรนะคะ เจ็ดสิบห้า นะคะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบก็คือ เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ ใช่ไหมคะ เพราะว่าอยู่ อยู่ในช่วงนี้แหละนะคะ เจ็ดสิบห้า อยู่ในช่วงนี้ ก็คืออยู่ระหว่าง เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ นะคะ ทีนี้เราก็มาสังเกตจากเส้นจำนวนตรงนี้นะคะ เจ็ดสิบ อยู่ตรงนี้ แปดสิบ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่คุณครูวงกลมเอาไว้นะคะ แต่ว่า เจ็ดสิบห้า ของเรา เจ็ดสิบห้า ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียน เจ็ดสิบห้า ของเราอยู่ตรงกึ่งกลาง แต่คุณครูเคยบอกแล้วว่าถ้ามันอยู่กึ่งกลางเมื่อไหร่ หรือมันอยู่ครึ่งหนึ่งเมื่อไหร่นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ปัด ปัดขึ้นไปหาจำนวนเต็มสิบที่มีค่ามากเลยนะคะ ไม่ต้องปัดลงมานะ อ่ะ ดังนั้น เจ็ดสิบห้า นะคะ เราก็จะปัดขึ้นไปหา แปดสิบ ถึงแม้ว่าระยะห่างมันจะเท่ากันนะคะ ระยะห่างจะเท่ากันระหว่างจาก เจ็ดสิบห้า ไปหา เจ็ดสิบ หรือจาก เจ็ดสิบห้า ไปหา แปดสิบ เนี่ย มันเท่ากันก็จริงนะคะ แต่ว่าตามหลักคณิตศาสตร์แล้วนะคะ เขาก็จะให้อะไรที่อยู่กึ่งกลางเนี่ยค่ะ เป็นค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวนเต็มที่ที่มากกว่า นั่นก็คือ แปดสิบ นะคะ ข้อนี้ก็จะได้ว่าค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ เจ็ดสิบห้า ก็คือ แปดสิบ นั่นเองนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้นไปข้างบนเนาะ อ่า อันนี้ในกรณีที่มันอยู่กึ่งกลางนะคะ ให้นักเรียนปัดขึ้นไปหาจำนวนเต็มสิบที่มีค่ามากกว่านะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามก็ยังจะอยู่ในเรื่องค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบอีกเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าคุณครูจะยกตัวอย่าง เอ่อ อย่างละสามตัวอย่างนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อ่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สองร้อยห้าสิบเก้า เมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาจะอยู่ในหลักสิบทั้งสองตัวอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้จะมีหลักร้อยเพิ่มเข้ามา แต่ว่า เราสนใจเฉพาะจำนวนเต็มสิบเนาะ หลักร้อยเราก็เลยไม่ได้สนใจอะไร เราก็เก็บหลักร้อยเอาไว้แบบนั้นแหละค่ะ หลักร้อยเป็นอะไร ก็เก็บไว้เหมือนเดิม หลักร้อยเป็นสองร้อย เราก็เก็บสองร้อยเอาไว้เหมือนเดิม แต่เราจะไปสนใจเฉพาะหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เป็นค่าประมาณเต็มสิบ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบเนาะ อ่ะ เราก็จะมา ดูกันค่ะว่าระหว่าง สองร้อยห้าสิบเก้า อยู่ระหว่างค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบอะไรกับอะไรนะคะ อ่า สองร้อยห้าสิบเก้า ก็จะอยู่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยหกสิบ เนาะ เพราะว่า สองร้อยห้าสิบเก้า อยู่ในช่วงนี้ อยู่ในช่วง สองร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยหกสิบ นะคะ อ่ะ ก็ ทีนี้เราก็จะได้เส้นจำนวนออกมาแบบนี้นะคะ เส้นจำนวนของเรา สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า ยัง สองร้อย ก็ยังเป็น สองร้อย เหมือนเดิม เพราะว่าคุณครูไม่ได้สนใจหลักร้อยนะคะ คุณครูสนใจหลักสิบกับหลักหน่วย เพราะว่าเราจะทำให้เป็นค่าประมาณ ใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ แสดงว่าหลักร้อยไม่ ไม่ต้องสนใจอะไรนะคะ เอาเก็บไว้เหมือนเดิม ก็ยังเป็น สองร้อย เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ สองร้อยห้าสิบเก้า อยู่ระหว่าง สองร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยหกสิบ นะคะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าจำนวนที่เขาให้มาที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ สองร้อยห้าสิบเก้า นี่ค่ะ จำนวนของเราอยู่ตรงนี้นะ จำนวนที่แท้จริงของเราอยู่ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบเก้า คุณครูถามมาจากเส้นจำนวนนี้นักเรียนคิดว่า สองร้อยห้าสิบเก้า อยู่ใกล้ สองร้อยห้าสิบ หรืออยู่ใกล้ สองร้อยหกสิบ มากกว่ากัน โอ้ยง่ายเนาะ มันก็ติดกันอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเราก็จะได้ว่า สองร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยอยู่ใกล้กับ สองร้อยหกสิบ มากกว่าที่จะไปหา สองร้อยห้าสิบ ด้วยซ้ำใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ สองร้อยห้าสิบเก้า ก็คือ สองร้อยหกสิบ นะคะ ตัวอย่างที่สามเนี่ยพิเศษเพราะว่าเขาจะเพิ่มหลักที่เราไม่สนใจเข้ามานะคะ เพื่อที่จะทำให้เราแบบเอ้ยงงงสับสน หรืออาจจะแบบเอ้ยทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ หลักไหนที่เขาไม่ได้ถาม แต่ว่าเขาให้มาเนี่ยนักเรียนก็ต้องเก็บเขาไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เปลี่ยนเฉพาะหลักที่เขาอยากให้เปลี่ยน อยากให้มันเป็นจำนวนเต็มสิบนักเรียนก็ไปสนใจหลักสิบนะคะ กับหลักหน่วย แต่หลักร้อยที่เขาไม่ได้ให้สนใจ แต่ว่าเขาแถมให้เรามาอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยๆเขาไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสามตัวอย่างของจำนวนที่มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบนั่นเองนะคะ สำหรับป สี่ นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย แล้วก็ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ ในตัวอย่างถัดไปที่ครูจะยกนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างถัดไป ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยก็จะคล้ายๆกัน เนาะ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งสำหรับค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะคะ เขาบอกว่าตัวอย่างที่หนึ่งจงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ คุณครูต้องถามก่อนว่า ในตัวเลขที่เขาให้มา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เนี่ย มีหลักไหนบ้างที่เราไม่ได้สนใจและเขาก็ไม่ได้ถาม <laughs> นั่นก็คือหลักหมื่นกับหลักพัน ใช่ไหมคะ แสดงว่า สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเราสนใจไหม เราก็ไม่ได้สนใจนะคะ เราก็ปล่อย สองหมื่นหนึ่งพัน ไปก่อนนะคะ เราก็สนใจเฉพาะหลักร้อยนะคะ เราก็ไปดูค่ะว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ใช่ไหมคะ แต่ว่า สองหมื่นหนึ่งพัน เราไม่ได้สนใจปล่อยทิ้งไปก่อนเนาะ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ของเราคุณครูถามว่าอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยอะไรกับอะไรนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ ก็เราก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย กับ สองร้อย ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย เราก็จะได้เส้นจำนวนตามนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ว่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ที่โจทย์กำหนดมาให้ จะต้องอยู่ระหว่าง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ยตรงนี้ค่ะนักเรียนมองเห็นไหม อ่ะ พอเราได้แล้วนะคะ พอเราได้แล้ว ต่อไปเราก็จะต้องไปสังเกตดูค่ะ ว่า จำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้อยู่ใกล้จำนวนเต็มร้อยอะไรมากที่สุด นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก อยู่ใกล้จำนวนใดมากกว่ากัน ระหว่าง สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย อ่า ถ้าเราสังเกตจากเส้นจำนวนที่คุณครู สร้างขึ้นมาให้นักเรียนก็จะรู้ว่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ จะอยู่ใกล้กับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ดังนั้นเราก็จะตอบว่า ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นั่นเองค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเนาะ หลักใดที่เราไม่ได้สนใจเราก็ปล่อยทิ้งไปก่อน มาสนใจเฉพาะหลักที่เรา หลักที่เขาถามในโจทย์นะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองสำหรับค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ไปตัวอย่างที่สองเลยนะ ตัวอย่างที่สอง จงหาค่าประมาณใกล้เคียง จำนวนเต็มร้อยของ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อันดับแรกคุณครูก็จะต้องถามนักเรียนก่อนค่ะว่ามีหลักใดบ้างที่โจทย์เขาให้มาแต่เราไม่ได้สนใจ อ่า นั่นก็คือหลักพันใช่ไหมคะ หลักพันเนี่ย เราไม่ได้ เราไม่ได้อยากรู้ แต่ว่าเขาแถมมาให้เราก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เราสนใจเฉพาะหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย เพราะว่าเราจะต้องทำให้เป็นเต็มร้อยนะคะ หนึ่งพันนะเก็บเอาไว้ก่อน สิ่งที่เราจะมาพิจารณาก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เพราะว่าเราจะต้องทำให้เป็นเต็มร้อยนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เราก็ต้องหาก่อนค่ะว่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยอะไรกับอะไรนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะ อยู่ระหว่าง สี่ร้อย กับ ห้าร้อย ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็จะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย ตามเส้นจำนวนที่คุณครูได้สร้างขึ้นมาตรงนี้นะคะ อ่ะ หนึ่ง พันสี่ร้อย ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ของเราอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ อยู่ประมาณนี้ คุณครูถามว่าจากที่นักเรียนสังเกตดูเส้นจำนวนที่ครูสร้างขึ้นมาให้นะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จะอยู่ใกล้เคียงกับจำนวนเต็มร้อยอะไรมากกว่ากัน แน่นอนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็จะต้องอยู่ใกล้กับ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ นักเรียน แต่ว่าในใบงาน ในใบความรู้ของครูเขียนไปผิดเนาะ อ่า ก็จะได้ว่า หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มี มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เอ่อ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย คุณครูได้ยกตัวอย่างเอาไว้แค่สองตัวอย่างเนาะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถ เอ่อ แสดงความคิดเห็นหรือ เอ่อ ฝากคำถามทิ้งเอาไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาตอบคำถามนะ ข้อสังเกตนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยเนี่ย หลักสิบ และหลักหน่วยจะต้องเป็นเลขศูนย์นะคะ ส่วนค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบหลักหน่วยจะจะต้องเป็นเลขศูนย์เนาะ อ่ะ ต่อไปถ้าให้เดา ถ้าเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน หลักอะไรที่จะต้องเป็นเลขศูนย์บ้าง นั่นก็คือหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยจะต้องเป็นเลขศูนย์เนาะ อ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ระหว่างค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาให้นะคะ ทั้งหมดสองตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็นคำว่าพันนะ ใบความรู้คุณครูพิมพ์ผิดนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นคำว่าพันเนาะ อ่า ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน นะคะ จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ สองหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ อันดับแรกนักเรียนก็ต้องตอบครูก่อนว่า หลักไหนที่โจทย์ให้มาแล้วเราไม่ได้สนใจ นั่นก็คือหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่น นั่นคือ สองหมื่นนั่นแหละค่ะ สองหมื่นที่เขา โจทย์เขาให้มาแต่เราไม่ได้สนใจนะคะ แต่เราก็ต้องเก็บเขาเอาไว้นะคะ ก็คือ สองหมื่น ยังไงก็ต้องเป็น สองหมื่น อยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็มาสนใจเฉพาะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ ทีนี้คุณครูก็จะถามว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันอะไรกับอะไรนะคะ จะต้องอยู่ระหว่างสองจำนวนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพัน กับ สองพัน นะคะ เราก็จะได้ว่า สองหมื่น จำนวนที่เขากำหนดมาให้นั่นนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็จะอยู่ระหว่าง สองหมื่นหนึ่งพัน กับ สองหมื่นสองพัน ใช่ไหมคะ ตามเส้นจำนวนที่คุณครู สร้างขึ้นมาให้ตรงนี้เนาะ ก็นักเรียนก็ดูเส้นจำนวนเอานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปดู จำนวนที่เขาจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก อยู่ใกล้จำนวนใดมากที่สุดระหว่างหนึ่งระหว่าง สองหมื่นหนึ่งพัน กับ สองหมื่นสองพัน ถ้าดูจากเส้นจำนวนนักเรียนก็จะตอบได้ว่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ อยู่ใกล้ สองหมื่นหนึ่งพัน มากที่สุด ดังนั้นนะคะ เราก็จะตอบได้ว่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ จะมีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยแหละค่ะ นี่คำตอบของเราก็จะอยู่บรรทัดนี้ ก็ไม่ยากเนาะ ก็คล้ายๆกันกับจำนวนเต็มร้อยนั่นแหละค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจำนวนเต็มพันเนี่ย หลักร้อย ก็หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยของเรานะคะ จะต้องเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลย เห็นไหม อ่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองของค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน ตัวอย่างที่ สอง นะคะ จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด นักเรียนก็ต้องตอบคุณครูก่อนค่ะว่าหลักไหนที่โจทย์กำหนดมาให้แต่เราไม่ได้สนใจ นะคะ นั่นก็คือหลักหมื่น ใช่ไหมคะ หลักหมื่นของเราก็คือ สามหมื่น สามหมื่น นี่แหละที่เราไม่ได้สนใจ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บเอาไว้นะคะ ในการคิดหาคำตอบในข้อนี้เนาะ อ่ะ สิ่งที่เราสนใจก็คือเริ่มตั้งแต่หลักพัน หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันอะไรกับอะไร นักเรียนก็ต้องตอบคุณครูให้ได้นะคะ หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยจะอยู่ระหว่าง หกพัน กับ เจ็ดพัน เนาะ อ่ะ เราก็จะได้ว่า สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ จะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันก็คืออยู่ระหว่าง สามหมื่นหกพัน กับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ จำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า สาม หมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ สามหมื่น หกพันห้าร้อย สิบเจ็ด นะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าจะอยู่ใกล้ สามหมื่นหกพัน หรือ สามหมื่นเจ็ดพัน มากกว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ เกือบจะกึ่งกลางนะคะ แต่ว่าครึ่งหนึ่งกับอีกนิดนึงนะคะ ที่จะไปหา สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคะ ดังนั้นคุณครูเคยบอกว่าถ้ามันอยู่ครึ่งหนึ่งแล้ว หรือว่ามันมันจะเข้าใกล้ ไปฝั่งข้างบนแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องขยับไปข้างบน อย่างเช่นข้อนี้นะคะ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย แล้วนะคะ ก็จะใกล้ เจ็ดพัน แล้วเนาะ นักเรียนก็จะต้องปัดขึ้นมาฝั่งนี้นะคะ ปัดขึ้นไปหาจำนวนเต็มพันที่มีค่ามากนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สามหมื่น หกพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะอยู่ใกล้กับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ใน ในจำนวนที่เราต้องทำให้มันเป็นจำนวนเต็มพันเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะได้ว่า ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ สามหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็คือ สามหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้นี่เองค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ นักเรียนก็สังเกตดูค่ะว่า อ่า เวลาที่เราจะเขียนเป็นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเนี่ย หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ ก็จะกลายเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลยเนาะ อ่ะ สำหรับ ป สี่ นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่รวม สาม สามใบงาน สามใบความรู้ที่คุณครูให้ไปนะคะ ก็คือค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย แล้วก็ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนชั้น ป สี่ นะคะ ตั้งใจทำใบงานนะคะ ที่คุณครูแจกไปให้เมื่อวันศุกร์นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถฝากคำถามเอาไว้นะคะ ข้างล่าง หรืออาจจะถามครูในวันศุกร์ที่ครูจะไปแจกใบงานอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับ ป สี่ ก็ สู้ๆนะคะ นักเรียน บ๊ายบาย